สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม วันนี้ยังอยู่ตีงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงนะเจ้า นี่ก็เป็นขบวนของอำเภอสองนะเจ้า
ปรากฏในพระอภิธรรมเจ็ดนะคะที่แล้วก็จะมีขบวนของต้นดอกต้นเพิ่งกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในงานเฉลิมสองนะคะก็ได้จัดขบวนตุงมาอย่างสวยสดงดงามนะคะก็ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามค่ะนี่คือความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องนะคะในอำเภอสองนะคะค่ะจากนั้นนะคะอำเภอสองนะคะก็จะมีของดีของชาวอำเภอสองนะคะประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ผ้าไหมลายพระราชทานลายของอัญชลีไหมไทยผลิตภัณฑ์จากไม้สักค่ะจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้แกะสลักบ้านพระธาตุพระลอผลิตภัณฑ์ปิ่นโตและกระเช้าผักปลอดสารพิษนะคะผักปลอดภัยค่ะและอัตลักษณ์ของถิ่นอำเภอสองนะคะ ค่ะขบวนของดีอัตลักษณ์ของท้องถิ่นประจำอำเภอสองค่ะวันนี้พร้อมเพรียงสวยงามอลังการขบวนตุงขอเพียงปรบมือกับอำเภอสองค่ะ นะคะสำหรับอำเภอสองนะคะนำมาโดยท่านนายอำเภอสุภชัยบุญทิพย์ค่ะท่านนายอำเภอสองนะคะพร้อมนายกกิ่งกาชาดอำเภอสองนะคะคุณสุชาดาบุญทิพย์ค่ะและก็จะเป็นขบวนนะคะพ่อแม่พี่น้องเจ้าซึ่งหลังเป็นขบวนที่หันอยู่ในขณะนี้เป็นขบวนของดีนะเจ้าพี่น้อง ของพี่น้องเมืองสองเนาะในอำเภอสองนะเจ้าอำเภอสองเปิดก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆอุดมสมบูรณ์นะเจ้านี่ผลไม้หลากไม้นะเจ้าผักปลอดสารพิษเนาะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีขบวนจำลองพระธาตุขบวนหลังจากขบวนรถนะคะเมืองอุทยานลิลิตพะโล ก็อำเภอนายหัวหน้าส่วนราชการนะเจ้า แล้วก็มีตั้งหัวหน้าส่วนราชการหลากหลายนะเจ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกเทศมนตรีตำบลสองตำบลห้วยไม้ตำบลบ้านกลางอบตบ้านหนุนนะเจ้าอบตสายเกียบอบตเตาปูนอบตตุงหน้าอบตแดนชุมพลอบตหัวเมืองชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสองนะเจ้าและกับตำบลบ้านกลางพระธาตุนะเจ้าพระธาตุเจดีย์เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดีค่ะเป็นนิมิตหมายเครื่องเตือนใจ ละชั่วทำดีจะเป็นตามอำเภอนะเจ้าผู้นำปกครองส่วนท้องชื่อชุด ชื่อชุดไก่ฟ้าพญาลอหรือเปล่าคะ แห่ต่างๆนะเจ้า เพื่อประกาศนะเจ้าให้เทวดุตเทวดาได้ร่วมอนุโมทนาขบวนของอำเภอลองตั้งเก้าอยู่ที่นี่ก่อนพอการแสดงจากเมืองสองก่อนนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้าขบวนแห่เนาะ ก็พันต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า ก็ได้ชื่นชมนะเจ้าความงามภาคภูมิใจในความฮักความสามัคคีของพี่น้องทุกภาคส่วนนะเจ้าพี่น้องทุกตำบลหมู่บ้านในเมืองแปรบ้านเฮาตลอดจนพี่น้องจากต่างจังหวัดที่ได้มาพอกันนะเฮาร่วมกันอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะเจ้าตอนนี้นะเจ้าเนาะ การแสดง แสดงก่อนนะเจ้า
ช่วยกันนะครับประชาสัมพันธ์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะ เผยแพร่นะครับประเพณีวัฒนธรรมจาก จังหวัดแพร่บ้านเรานะครับให้ คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับได้ดูนะครับได้เห็น นะครับการถ่ายทอดสดนะครับของเพจของชาวเมืองแพร่นะครับ
ตีแสดงจบไปนะเจ้าจากการแสดงจากขบวนของเมืองสองเจ้าพี่น้องนะเจ้าจากไปนี่จะเป็นขบวนแห่จากอำเภอรองเจ้า จะรวมในงานไหว้พระธาตุเจ้าแห่เมืองแปะแห่ตุงหลวง